ชิระสมาธิ กรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น วันที่ 13 ตุลาคม 2568 นักเรียนที่รักของฉัน ระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 ตุลาคม 2568 ครูเดินทางมาตรวจความคืบหน้างานสร้างห้องสมุดธรรมะ ที่ศูนย์วชิระสมาธิ หรือวชิระ Mindfulness Center อันตั้งอยู่ณอำเภอโทคาเนะ จังหวัดชิบะ กรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น ศูนย์วชิระสมาธิเป็นหนึ่งในสาขาของศูนย์วิปัสสนาสากลในต่างประเทศ ที่ครูเพิ่งก่อตั้งขึ้นมาเมื่อปลายปีที่แล้ว โดยได้รับการสนับสนุนจากศิษย์ชาวญี่ปุ่น ชาวไทยจำนวนมาก ให้ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นสถานที่สำหรับฝึกวิปัสสนากรรมฐานแก่ชาวญี่ปุ่น ชาวต่างชาติ ในประเทศญี่ปุ่นเป็นสำคัญ และบัดนี้การก่อตั้งศูนย์ก็สำเร็จบริบูรณ์แล้ว จะขาดเหลือก็แต่เพียงงานสร้างห้องสมุดและสร้างห้องวิปัสสนากรรมฐานเพิ่มเติมอีกหนึ่งหลังเท่านั้น ว่าเฉพาะงานสร้างห้องสมุด ณ วันที่ครูมาตรวจความคืบหน้าคือวันนี้ 12 ตุลาคม 2568 ก็ถือว่างานเข้าใกล้ความสำเร็จแล้วกว่า 95% คาดว่าอีก2 สัปดาห์ทุกอย่างก็จะเรียบร้อย ทั้งนี้ก็ต้องยกความดีความชอบในการบริหารจัดการและคุมงานก่อสร้างให้แก่ดร.พระมหาสันทัดโสธิวังโส ที่เสียสละเวลา มาจำพรรษาที่ศูนย์เพื่อคุมงานก่อสร้างห้องสมุดโดยเฉพาะ และท่านก็ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นอย่างยิ่ง ดังผลงานเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วด้วยตัวของมันเอง นักเรียนที่รักของฉัน ครูอยากจะแบ่งปันแรงบันดาลใจให้เราทั้งหลายได้ฟังว่า ทำไมครูถึงอยากจะสร้างห้องสมุดเอาไว้ทุกวัดทุกศูนย์สมาธิที่ครูได้ก่อสร้างขึ้นมาทั้งในเมืองไทยและในต่างประเทศ ถ้าจะให้ตอบสั้นๆ ครูก็อยากจะบอกว่า เพราะห้องสมุดคือขุมคลังทางปัญญาของมนุษยชาติ เหมือนที่ครูเคยเขียนเป็นกวีนิพนธ์เอาไว้เมื่อหลายปีมาแล้วว่า พลังแห่งหนังสือ หนังสือคือดวงตาประชาชาติ คือหัวใจนักปราชญ์แห่งยุคสมัย คือเข็มทิศแห่งชีวันอันเกริกไกร คือโคมไฟส่องทางอย่างงดงาม คือความสุขความฝันอันบรรเจิด แหล่งกำเนิดแห่งปัญญาน่าเกรงขาม แรงดลใจใฝ่สร้างสรรค์อันเรืองราม ตาที่สามมองได้ลึก นึกได้ไกล เธอมีตาแต่ไม่อ่านดักดานนัก มีดวงจิตแต่มิรักน่าสงสัย มีสมองแต่มิตรองผองความใน เธอจะโตมาอย่างไรน่ากังวล ขอเธอจงรักการอ่านเถิดหลานรัก การอ่านจักเปิดประตูสู่ห้องหน แห่งความรู้แห่งปัญญาอันสากล จักเป็นคนธรรมดาค่าควรเมือง เนื่องจากคนไทยในสมัยโบราณบันทึกองค์ความรู้ไว้ในสมุดไทยหรือสมุดข่อย ดังนั้นจึงเรียกหนังสือว่าสมุด เมื่อเราสร้างห้องหนังสือขึ้นมา เราจึงเรียกว่าห้องสมุดตามคำโบราณแทนคำว่าห้องหนังสือ แต่ไม่ว่าจะเรียกชื่อว่าอย่างไรก็ตาม ก็คงหมายถึงสิ่งเดียวกัน นั่นคือ ห้องสำหรับบรรจุองค์ความรู้หลายอย่างต่างประการ ที่ได้รับการบันทึกไว้ในหนังสือหรือสมุดไทย สมุดฝรั่ง ทุกชาติ ทุกภาษา รวมทั้งคัมภีร์ทางศาสนา เช่น พระไตรปิฎกและอรรถกถาต่างๆด้วยเช่นกัน ในปัจจุบันนี้ก็ควรจะหมายรวมถึงองค์ความรู้ที่อยู่ในรูปของ อีบุ๊ก และไฟล์ดิจิทัลต่างๆด้วย หนังสือที่อยู่ในหรือนอกห้องสมุดมีความสำคัญอย่างไร อันที่จริงเราทุกคนก็คงจะรู้กันดีอยู่แล้ว แต่ครูก็อยากจะยกตัวอย่างให้เธอได้ตระหนักรู้ในที่นี้อีกสักครั้งหนึ่ง เพราะทุกวันนี้ค่านิยมในการอ่านหนังสือเล่มนั้นได้ถอยเสื่อมลงไปมากแล้ว ร้านหนังสือในไทยก็ปิดตัวกันลงไปราวใบไม้ร่วง เนื่องเพราะหาคนอ่านหนังสือเล่มได้ยากเต็มที คนไทยเราทุกวันนี้ต่างพากันจอมจมอยู่ในโลกโซเชียลเสียเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งต่างกับคนญี่ปุ่นที่ครูยังเห็นวัฒนธรรมการอ่านที่ยังเข้มแข็งมิสั่นคลอน นักเขียนชาวญี่ปุ่นเองก็มีชื่อเสียงระดับโลกมากมาย นักวิทยาศาสตร์ ปัญญาชนชาวญี่ปุ่น ก็มีความหลักแหลมจนประเทศแดนดินอาทิตย์อุทัย มีผู้ได้รับรางวัลโนเบลแล้วกว่า 30 คน ว่าเฉพาะปีนี้ก็มีนักวิทยาศาสตร์ได้รางวัลโนเบลถึง 2 คนในปีเดียว ซึ่งนำชื่อเสียงมาสู่ญี่ปุ่นเป็นอันมาก ครูว่าความก้าวหน้าของประเทศใดก็ตาม มีนัยสัมพันธ์กับความรักการอ่านของคนในประเทศนั้นๆ อย่างแยกไม่ออก มหาตมะคานธี รัฐบุรุษคนสำคัญของอินเดียและของโลก เคยกล่าวว่า ตอนที่ท่านนั่งรถไฟไปทำงานในแอฟริกาใต้นั้น ท่านได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งชื่อ Unto This Last ซึ่งเขียนโดยนักคิด นักเขียน เรื่องนาม ชาวอังกฤษ ชื่อ จอห์น ลัสกิน เมื่ออ่านหนังสือเล่มนั้นจบแล้ว ท่านเล่าว่า ท่านไม่อาจคิดเหมือนเดิมได้อีกต่อไป ท่านค้นพบว่าชีวิตที่เหลือจากนั้นจะทำอย่างไร และหนังสือเล่มนั้นเองเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ท่านตัดสินใจ อุทิศทั้งชีวิตเพื่อคนยากคนจน คนที่ถูกเอารัดเอาเปรียบ และการตัดสินใจในครั้งนั้น คือรากฐานแห่งการทำงานรับใช้ประชาชนของท่านในเวลาต่อมาและตลอดชีวิต ท่านย้ำว่า Unto This Last คือหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตของท่านอย่างสิ้นเชิง นี่แหละคือพลังของหนังสือหลัก ชั้นแรกมันเปลี่ยนใครสักคน จากนั้นใครบางคนก็ไปเปลี่ยนประเทศและเปลี่ยนโลก พลังของหนังสือมีมากกว่าที่เราคิดร้อยเท่าพันทวี ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ในยุคที่กำลังเกิดความตื่นตัว เพื่อประกาศเอกราชจากสหราชอาณาจักรนั้น ก็มีนักคิด นักเขียนคนหนึ่งชื่อ โทมัส เพน เขาลุกขึ้นมาจับปากกาเขียนความเรียงสั้นๆชุดหนึ่ง แต่แม้จะเป็นความเรียงสั้นๆ แต่พลังของมันกลับสะเทือนเลื่อนลั่นหัวใจของอเมริกันชนอย่างลึกล้ำ จนแรงบันดาลใจจากความเรียงชุดนี้กลายเป็นเหตุปัจจัยส่วนหนึ่ง ที่นำมาซึ่งการต่อต้านประเทศเจ้าอาณานิคม และลุกลามบานปลาย กลายเป็นการประกาศอิสรภาพจากประเทศเจ้าอาณานิคมในที่สุด หนังสืออีกเล่มหนึ่ง ซึ่งสั่นสะเทือนสหรัฐอเมริกาเช่นกัน นั่นก็คือหนังสือที่ชื่อ Uncle Tom's Cabin กระท่อมน้อยของลุงทอม เขียนโดยนางแฮร์เรียต บิเชอร์สโตว์ บอกเล่าเรื่องราวของทาสผิวดำที่ถูกรังแกอย่างหนักหนาสาหัส แทบไม่ต่างอะไรกับดิรัจฉาน เรื่องราวของหนังสือเล่มนี้เขียนขึ้นโดยอิงเหตุการณ์จริง มันจึงสั่นสะเทือนมโนธรรมสำนึกของผู้คนร่วมยุคสมัย จนกลายเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้อับราฮัมลินคอล์นออกนโยบายเลิกทาสได้เป็นผลสำเร็จ และเมื่อลินคอล์นได้เจอกับผู้เขียนก็ถึงกับเอ่ยปากชื่นชมว่า ไม่น่าเชื่อว่าผู้เขียนหนังสือที่ยิ่งใหญ่จะเป็นเพียงผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งเท่านั้น นี่แหละคือพลังของหนังสือต่อการเปลี่ยนแปลงในอารยธรรมของมนุษยชาติ และต่อโลกของเรา ยังมีหนังสือที่มีอิทธิพลต่อการสร้างความเปลี่ยนแปลงต่อโลกใบนี้อีกมากมาย เอาไว้มีเวลาครูจะทยอยสรรหามาเล่าก็แล้วกัน ครูขอจบจดหมายฉบับนี้ด้วยเรื่องราวของมะละลายูซัฟไซ เด็กหญิงนักสู้เพื่ออิสรภาพจากประเทศปากีสถาน ซึ่งเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา เธอเพิ่งได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพจากรัฐสภาสวีเดน และว่ากันว่าเธอคือผู้ได้รับรางวัลโนเบลที่อายุน้อยที่สุด นั่นคือเธอได้รับรางวัลขณะอายุเพียง 17 ปีเท่านั้น หนังสืออัตชีวประวัติของเธอเล่าว่า ในห้วงเวลาที่รัฐบาลทหารตาลีบันเข้าปกครองประเทศ เด็กผู้หญิงทั้งประเทศถูกห้ามไปโรงเรียน ถูกห้ามเรียนหนังสือ ถูกห้ามออกนอกบ้านคนเดียว หากใครฝ่าฝืนอาจมีโทษถึงตาย และมีคนตายเพราะพยายามละเมิดกฎเหล่านี้มาแล้วมากมาย แต่มาลาลาเด็กหญิงตัวน้อย เธอไม่ยอมรับกฎป่าที่รัฐบาลตาลิบันสร้างขึ้นมา เธอรักการอ่านเป็นชีวิตจิตใจ เธอได้อ่านหนังสือมากมาย เนื่องจากพ่อของเธอเป็นครู ผู้เป็นเจ้าของโรงเรียน เธอจึงมีหนังสืออยู่ในห้องสมุดมากพอ ที่เธอจะหามาอ่านได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด พ้นจากการอ่านหนังสือทำให้เธอรู้จักยอดคนด้านสันติภาพและมนุษยธรรม เช่น มหาตมะคานธี มาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์ เนลสันแมนเดลา และบารักโอบามา และสิทธิเสรีภาพ ประชาธิปไตย สิทธิมนุษยชนเป็นต้น ยิ่งเธออ่านมากเท่าไหร่ วิสัยทัศน์ของเธอก็ยาวไกลกว่าคนรุ่นเดียวกันมากเท่านั้น สติปัญญาจากการอ่านทำให้เธอรู้ว่า นโยบายห้ามเรียน ห้ามเขียน ห้ามอ่านของพวกตาลีบัน คือนโยบายที่เป็นอันตรายต่อคนทั้งประเทศ เธอรับนโยบายเช่นนี้ไม่ได้ เธอจึงลักลอบเขียนบทความ ส่งไปเผยแผ่อย่างต่างประเทศ บทความของเธอโด่งดังมากในประเทศอังกฤษ แม้เธอจะใช้นามปากกา แต่พวกตาลิบันก็สืบจนรู้ว่า เธอเป็นคนเขียนเรื่องราวภายในไปฟ้องคนต่างประเทศ วันหนึ่ง พวกเขาจึงดักยิงเธอ ขณะนั่งรถกลับบ้านพร้อมเพื่อนๆ แต่เธอไม่เสียชีวิตอย่างที่พวกเขาต้องการ เธอถูกส่งไปรักษาที่อังกฤษ และเมื่อเธอรอดชีวิตมาได้ เธอกล่าวว่า พวกเขาอยากให้หนูตาย แต่พวกเขาคิดผิด ใช่แล้ว ความกลัวได้ตายไปจากชีวิตหนู แต่ชีวิตหนูยังไม่ตาย ดังนั้น หนูจึงขอใช้ชีวิตที่เหลือนี้ เพื่อเรียกร้องสิทธิขั้นพื้นฐานให้กับเด็กๆทุกคนบนโลกใบนี้ การศึกษาเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานสำหรับเด็กที่ไม่ควรมีใครมาพรากมันไปจากพวกเขา และเธอก็กล่าวประโยคที่ชนะใจคนทั้งโลก บนเวทีสหประชาชาติว่า One book, one pen, one child, one teacher can change the world. หนังสือหนึ่งเล่ม ปากกาหนึ่งด้าม เด็กหนึ่งคน ครูหนึ่งท่าน สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ สุนทรพจน์ของเธอดังลั่นโลก จนทำให้เธอกลายเป็นนักเคลื่อนไหว เพื่อสิทธิขั้นพื้นฐานในการเรียนหนังสือสำหรับเด็กๆทั้งโลก และนั่นทำให้เธอกลายเป็นผู้ได้รับรางวัลโนเบลที่อายุน้อยที่สุดของโลก และกระสุนนัดนั้นได้ส่งให้เธอกลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคนหนึ่งของโลกในยุคสมัยของเรา นักเรียนที่รักของฉัน ทำไมเด็กหญิงตัวน้อยๆจึงมีพลังทางปัญญามหาศาลถึงขนาดสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นและสร้างความเปลี่ยนแปลงในระดับโลกได้ คำตอบก็คือ เพราะเธอรักการอ่านยังไงล่ะ ใครก็ตามที่รักการอ่านและได้อ่านหนังสือดีๆ ก็เหมือนกับเขาหรือเธอได้รับอาหารสมองชั้นดี โดยในนี้ เธอจึงคิดได้ดีกว่าคนทั่วไป และมีวิสัยทัศน์ยาวไกลกว่าคนส่วนใหญ่ ซึ่งไม่อ่านหนังสือ นักเรียนที่รักของฉัน เพราะหนังสือและการอ่านสำคัญเช่นที่กล่าวมา ครูจึงสร้างห้องสมุดเอาไว้ทุกที่ ทุกประเทศ ที่ครูได้เดินทางไปสร้างวัด หรือสร้างศูนย์วิปัสสนากรรมฐาน หนังสือดีๆเล่มหนึ่ง ส่องสว่างได้มากกว่าดาวนับล้านดวง ครูเคยเชื่อเช่นนี้มาโดยตลอด หวังว่าเมื่ออ่านจดหมายฉบับนี้จบแล้ว เธอจะเชื่อเหมือนครูเช่นเดียวกัน อ๋อ ที่สำคัญ ครูหวังว่าอ่านจดหมายฉบับนี้จบแล้ว เธอจะลองเริ่มต้นหาหนังสือดีๆ มาอ่านเพิ่มขึ้น อย่างน้อยเดือนละ1เล่มก็ยังดี คิดถึงเธอเสมอ ครูเอง น้อมกราบ สาธุเจ้าค่ะ
สาธุ สาธุสาธุอนุโมทามิ เอาละ ในเช้าวันนี้ก่อนที่จะส่งทุกท่านไปบ่มเพาะจิตโพธิสัตว์ พระอาจารย์ขอโอกาสในการประกาศอนุโมทนาสาธุนะอนุโมทนาบุญกับนักเรียนของเราที่ได้ร่วมทำบุญในการทำบุญสร้างยอดฉัตรหุ้มทองนะณวัดไร่เชิญตะวัน ที่จะไปประดิษฐานที่วัดครึ่งใต้กับท่านเจ้าคุณอาจารย์พระเมธีวชิโรดม พระอาจารย์ขออ่านรายนามในเช้าวันนี้เพื่อประกาศอนุโมทนานะขอเวลาสักนิดหนึ่งนะ รายนามผู้ทำบุญสร้างยอดฉัตรหุ้มทอง ร่วมกับท่านเจ้าคุณอาจารย์ พระเมธีวชิโรดม 1 คุณโยมนันทวัน คุณโยมสรัญญาพร้อมด้วยครอบครัว ทวีเพิ่มทรัพย์ แล้วก็สุรินทร์วงศ์ร่วมบริจาค 29,999 บาท 2 คุณโยมวรุษและครอบครัวชัยทิพย์ 29,999 บาท 3 คุณโยมสุพัฒน์รติพัฒนรบิน 10,999 บาท 4 คุณโยมสุวรรณาสมิทธินรากุล 10,000 บาท 5 ธิดาพรพัฒน์ 9,990 ภา ส่ง 9,999 บาท 7 คุณโยมทวีศักดิ์ พระวัดคุณ คุณโยมทวีศักดิ์พระวัดคุณ คุณโยมชวีวัน ตรีวงชัย 5,000 บาท ประภาพร พิมพิไล 5,000 บาท 9 คุณโยมสภะ ศรีโก อาตนัน 5,000 บาท โยมชลธรวัฒนเจีย
ขออนุญาตอ่านต่อจากรายนามที่พระอาจารย์สันทัดได้นำเรียนนะคะ ลำดับที่10คุณชลดาวัฒนาเจียมวงศ์ 3,000 บาท ลำดับที่11คุณธัญสยกมลศรีโชตกร 3,000 บาท 12คุณยุวดีจันวาวาม 3,000 บาท 13คุณจุลินอภิบูล 2,000 บาท 14คุณยถารินกิตติ ภรวริศ 2,000 บาท ลำดับที่15คุณณัฐิกาพัฒนสุภวานิช 2,000 บาท ลำดับที่16คุณพิชยศินีทรงธนสิทธิ์ 2,000 บาท พระอาจารย์สันทัดเข้ามาหรือยังเจ้าค่ะ
17 คุณโยมลัคนา ดำเกิงตระกูล 2,000 บาท 18 คุณโยมรัจนานิตยพัฒน์ 2,000 บาท 19 คุณโยมวิมลวรรณ สสนาวิน 2,000 บาท 20 คุณโยมสุชาดาเชิดเกียรติวงศ์ 2,000 บาท 21 คุณโยมสุภาพร เทพพัฒนะ 2,000 บาท 22 คุณโยมโสภิต นามเชียงใต้ 2,000 บาท 23 คุณโยมอรุษ ขุนวิชัย 2,000 บาท 24 คุณโยม สุพรชัยวิจิตร มลากูล และครอบครัว 1,500 บาท 25 คุณโยมสุมาน อิ่มอำนวยลาภ 1,500 บาท 26 คุณโยมอนงพร คุณโยมอนุรักษ์ ผาภูมิ 1,199 บาท 27 คุณโยมปณิชาสิรินยามาศ 1,111 บาท 28 คุณโยมกนกพร แจ่มสมบูรณ์ 1,000 บาท 29 คุณโยมกฤตนันท์ อริยวงศ์รัตน์ 1,000 บาท 30 คุณโยม กัญญาพัก ง้ำสุวรรณ 1,000 บาท 31 คุณโยมกันนที ดนัยสวัสดิ์ 1,000 บาท 32 คุณโยมกิติยา คุณโยมอัครพล คุณโยมวาสุกรี กล้าไพรี 1,000 บาท 33 คุณโยมกุลลุดีเที่ยงแก้ว 1,000 บาท 34 คุณโยม เขมจิราผู้แต่ง 1,000 บาท 35 คุณโยมคณิต คุณโยมอรพันธ์ ม่วงมณี 1,000 บาท 36 คุณโยมจงดีใจจันไทย 1,000 บาท 37 คุณโยมจันทนาสกุลแรมรุ่ง 1,000 บาท 38 คุณโยมจันฉาย ศิวพรชัย 1,000 บาท 39 คุณโยมจันเพ็ญ เจริญจิตไพศาล 1,000 บาท 40 คุณโยมจินดาคลิปทอง 1,000 บาท 41 คุณโยมจิราพรเทพรักษ์ 1,000 บาท 42 คุณโยมจุไรรัตน์บัวพิบาล 1,000 บาท 43 คุณโยมชวีวันคงเจริญกิจกุล 1,000 บาท 44 คุณโยมชานิดาจงเจริญใจ 1,000 บาท 45 คุณโยมชนทิ ชา สุภรัตน์วณิช 1,000 บาท 46 คุณโยมทิติพร ภูลสมบัติ 1,000 บาท 47 คุณโยมณัฐการ ชาวคอนไทย ชาวคอนชัย 1,000 บาท 48 คุณโยมนีรนุช เอกปิยพรชัย 1,000 บาท 49 คุณโยมเต็มดวง จูปราง 1,000 บาท 50 คุณโยมธนเดชเลิศชัยสถาพร 1,000 บาท 51 คุณโยม ธร พัสธร วจีทัน เจริญทัน จะพิมพ์ซ้อนกันอย่างไรไม่รู้นะ ทันเจริญกุลนะ คุณทัน คุณทันทรพัฒทร คุณวจี ต้องขออภัยด้วยนะอันนี้พระอาจารย์ไม่รู้ว่าเป็นนามสกุลหรือว่าชื่อนะ เดี๋ยวลองเช็คอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเช็คอีก เจริญทันเจริญกุล 1,000 บาท 52 คุณโยมธารารัตน์จุธาเจริญ 1,000 บาท 53 คุณโยม ปุญชรัตน์ อุกฤษนุกูล 1,000 บาท 54 คุณโยมนคร คุณโยม อัจฉริยาตั้งวันเจริญชัย 1,000 บาท และ 55 คุณโยมนรินทร์รัตน์วัชรเกียรติกุล 1,000 บาทนะในเช้าวันนี้พระอาจารย์ ก็ประกาศอนุโมทนา จำนวน 55 ท่านที่ได้ร่วมนะทำบุญสร้างยอดฉัตรหุ้มทอง ร่วมกับไร่เชิญตะวันโดยการนำของท่านเจ้าคุณอาจารย์พระเมธีวชิโรดม ด้วยอำนาจของ คุณของพระรัตนตรัยและความดีในอันเสียของท่านทั้งหลายจงมารวมกันเป็นพลวะปัจจัยดลบันดาลให้เจ้าภาพทั้งหลายมีสุขภาพพลามัยที่แข็งแรง ปรารถนาสิ่งใดไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ขอให้เจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยสี่ประการ คืออายุมีอายุยืนยาววรรณะผ่องใสสุขะมีความสุขกายสบายใจพละมีกำลังวังชาในการทำหน้าที่ในการปฏิบัติธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป สมดังบาทคาถาบาลีที่พระพุทธเจ้าหักเทศนาไว้ว่า สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพโภวินัสสตุมาเตภวตรายโยสุขีทีฆาโกภะอภิวัฒนะสีลิสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏ